นางสาวรมณีลีลานะคะ ประชาสัมพันธ์เทศบาลเมืองจันทนิมิตค่ะ
ครับผมพวกเรายินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้ต้อนรับเทศบาลตำบลสะพลีจากจังหวัดชุมพรครับวันนี้เทศบาลเมืองจันทนิมิตของเรานะครับมีความยินดีที่จะแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับข้อมูลเกี่ยวกับเทศบาลของเรานะครับโดยจัดเรียงเป็นวีดิทัศน์นะครับให้สรุปให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับและหลังจากได้รับชมวีดิทัศน์สรุปแล้ว ผมขออนุญาตแนะนำคณะผู้บริหารแล้วก็หัวหน้าส่วนการงานครับที่มาต้อนรับทุกท่านในวันนี้ด้วยครับ
ค่ะ และช่วงนี้ขอเชิญรับชมบรรยายสรุปของเทศบาลเมืองจันทนิมิตได้เลยค่ะ
เทศบาลเมืองจันทนิมิตตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี มีพื้นที่ เจ็ดสิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร แบ่งเขตการปกครองเป็น เก้าหมู่บ้าน สิบเอ็ด ชุมชน มีจำนวนประชากรประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน คน รายได้เฉลี่ย หนึ่งหมื่น บาทต่อคนต่อปี ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพรับจ้างเจียระไนพลอย และอาชีพค้าขาย โดยมีโรงงานเจียระไนพลอย และธุรกิจการค้าอัญมณี เป็นภูมิปัญญาอาชีพที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจหลักของชุมชน นอกจากเป็นที่ตั้งของศูนย์กลางการผลิตและจำหน่ายอัญมณีเมืองจันทร์อันเลื่องชื่อ เทศบาลเมืองจันทนิมิตยังเป็นที่ตั้งของสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดจันทบุรี ได้แก่ อาสนวิหารพระนางมาริกาปฏิสนธินิรมน โบสถ์คาทอลิกที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย งานประเพณีที่ยิ่งใหญ่แห่งแม่น้ำจันทบุรีอีก
ครับก็กราบเรียนท่านรองนายกประดิษฐ์นะครับ พี่น้องประชาชนนะครับ เทศบาลตำบลสะพีจังหวัดชุมพรที่รักทุกท่านนะครับ ครับรู้สึกวันนี้ ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับเกียรติ จากท่านรองนะครับซึ่ง เคยอบรม รุ่นเดียวกับผมเมื่อประมาณห้าปีที่แล้วนะครับ ที่สถาบันพระปกเกล้านะครับในในเรื่องของการมีส่วนร่วมนะครับ ก็ได้รู้จักมักคุ้นกันอยู่ด้วยกันประมาณ สี่ถึงห้า วันนะครับ ก็วันนี้นะครับท่านได้นำคณะของท่านมา เยือนจังหวัดจันทบุรีโดยเฉพาะมาเยือนเทศบาลเมืองจันทนิมิตของเรา เรารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ครับเมื่อสักครู่ก็มาถึงผมไม่ให้เสียเวลาก็เลย เชิญท่านทานอาหารก่อนนะครับเพราะว่ามันเลยเวลามาพอสมควรนะครับก็เลย ขึ้นมาดูวีทัศน์ทีหลังนะครับ ซึ่งหลังจากดูวีทัศน์ในวันนี้แล้วนะครับก็หลังจากนี้ก็จะพา ชุมชนนะครับของท่าน ไปดู อัญมณีนะครับซึ่ง สมาคมอัญมณีตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองจันทนิมิตร และผมก็เป็นที่ปรึกษาของสมาคมอัญมณี แล้วก็รองนายกผมนะครับหลายๆท่านนะครับก็เป็นกรรมการบริหารอยู่ในสมาคมอัญมณี ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกท่านจะได้ชื่นชมความงามของอัญมณีนะครับก่อนอื่นผมก็ขอนำเรียนว่าเดี๋ยวท่านไปดูอัญมณีแล้วนะครับซึ่งราคาเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะติดป้ายสูงนิดนึงนะครับนิดนึงก็ขอให้ท่านช่วยกันต่อรองหน่อยนะครับแต่เมื่อกี้โทรไปสั่งแล้วนะครับห้าว่าห้ามช้านะครับซึ่งเขาติดราคานั้นเขาจะขายส่วนใหญ่เขาจะขายให้กับคนต่างชาตินะครับที่ที่เข้ามาดูนะครับซึ่งราคาคนไทยนั้นเราต่อได้เลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสมมุติเขาติดว่า ห้าหมื่น นะครับท่านต่อเลย สอง สองหมื่นห้า หรือ สองหมื่น ก่อนก็ได้นะฮะ นะครับคือนั่นราคาของของของเขาติดไว้เพื่อขายคนต่างชาตินะครับคนต่างชาติแต่ถ้าไปถึงเนี่ยถ้าท่านไม่ต่อเลยท่านต่อแค่หมื่นเดียวเขาก็ขายเลยนะครับก็ขอนำนำเรียนในสูตรไว้นิดนึงเพราะราคาที่ติดนั้นเขาขายคนต่างชาตินะครับเขาขายคนต่างประเทศนะครับซึ่งไม่ใช่ราคาคนไทย นะครับก็ขอนำเรียนตรงนั้นแล้วก็มีน้ำเยอะแล้วก็รอหลัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นของแท้แน่นอนถ้าซื้อไปแล้วไม่ถูกใจเอาคืนได้นะครับก็เมื่อกี้รองนายกผมบอกแล้วจะพาท่านรองนายกบัณฑิตไปดูสักเม็ดหนึ่งสองสามแสน ไม่มีตังเอาไปก่อนได้แล้วกลับไปค่อยโอนเงินมาให้นะครับก็ก็ก็ขอขอนำเรียนนะครับครับวันนี้ก็รู้สึกยินดีนะครับที่ท่านได้ให้เกียรตินะครับมาเยี่ยมจังหวัดจันทบุรีโดยเฉพาะเทศบาลเมืองของเรานะครับซึ่งผมก็ได้ยกฐานะจากเทศบาลตำบลเมื่อปีห้าสามนะครับเป็นเทศบาลเมืองก็เพิ่งได้รับการเลือกตั้งกลับมาประมาณปีกับสองเดือนซึ่งเป็นสมัยที่สี่นะครับผมเป็นตั้งแต่ปีสี่สิบนะครับก็สิบห้าปีเข้าเข้าปีนี้ปีที่สิบห้า นะครับก็ เป็นไปเรื่อยๆนะครับตามที่พี่น้องประชาชนเลือกนะครับก็เป็นไปจนแก่ นะท่านรองเหมือนกันเดี๋ยวจะหมดวาระแล้วปีหน้านะครับก็อยากให้สนับสนุนท่านรองด้วยกับพี่พี่พี่ชายไอ้น้องชายใช่ไหมที่เป็นนายกนะครับก็มีความจริงใจนะครับมีความรักใคร่กันนะครับแล้วก็เป็นคนดีนะครับก็อยากให้สนับสนุนคนดีเข้ามาพัฒนาเมืองเทศบาลต่างๆทุกๆจังหวัดนะครับจริงๆแล้วผมไม่ไม่ใช่เป็นคนดีแต่ผมเหี้ยน้อยกว่าเขาหน่อยถึงได้เป็นนะครับก็เลยได้เป็นมาตลอดนะครับก็เลยก็ขอขอนำเรียนนะครับก็หากมีโอกาสนะครับท่านใดที่ผ่านมาหรือโอกาสหน้าท่านรองบัณฑิต นำคณะจากเทศบาลของท่าน ที่ชุมพรมาจังหวัดจันทบุรีของเราผมยินดีนะครับที่จะให้การต้อนรับนะครับผมก็เพิ่งเป็นประธานสันนิบาตจังหวัดไปก็หมดไปแล้วนะครับแต่ผมก็สามารถที่จะติดต่อนะครับประสานงานกับ ท้องถิ่นต่างๆนะครับในภาคตะวันออกเพราะผมก็เป็นกรรมาธิการอยู่ในบอร์ดนะครับก็สามารถอย่างท่านนายกคราวหน้าจะไประยองอย่างเงี้ยนะก็บอกผมผมโทรบอกนายกนครระยองให้แป๊บเดียวเขาเลี้ยงหมดเลย คนพวกกันและสบาย
ครับที่ให้เกียรติกล่าวต้อนรับคณะจากตำบลสะพลีครับ
ท่านรองนายก บัณฑิตโลพิษ นายกเทศบาลสาปี หลวง ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้ รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างสูงที่ท่านได้เดินทางมาเยี่ยมเยือน เทศบาลจันทนิมิตเรานะครับเทศบาลจันทนิมิตตามที่ท่านได้รู้ครับ โดยการนำของท่านนายกสมเกียรติสมิงชัยนันทานะครับท่านเป็นนายกขวัญใจของประชาชนในเขตจันทนิมิต สิบสี่ สิบห้า ปีแล้วครับท่านอยู่ในเส้นทางนี้นะครับเป็นที่ยอมรับและท่านก็ได้พัฒนา สร้างความเจริญในท้องถิ่นจันทนิมิตนี้เป็นอย่างดี หน้าตาของจังหวัดจันทบุรีจันทนิมิตอยู่ในใจกลางเมืองครับอย่างที่ท่านได้
ครับครับครับก็ขอ แทรกเวลานิดนึงนะครับก็ ยังตื่นเต้นกันอยู่เลยพวกเรานะครับ <laughs> ก็เมื่อกี้ท่านนายกกล่าวมาว่า พวกเรามีอยู่คำหนึ่งนะครับที่พวกเราชอบมากเลยนะครับก็คือว่า เราพวกกันนะครับซึ่งท่านเป็น เขาเรียกว่าเทศบาลเมือง จันทนิมิตใช่ไหมครับซึ่งใหญ่กว่าพวกเราพวกเราเป็นเทศบาลตำบล เพราะนั้นต้องให้พวกท่านดูแลนะครับ อาหารอร่อยไหมครับ แหม อร่อยเยอะนะครับ ต้องขอบคุณท่านนายกท่าน จากนี้ครับเราก็เมื่อกี้เราได้รู้จักกับคณะผู้บริหารของทางเทศบาลเมืองจันทนิมิตแล้วแต่เนี้ยเราก็จะมารู้จัก เทศบาลตำบลสะพีบ้างนะครับซึ่งเราก็มีคณะผู้บริหาร มาด้วยแล้วก็สมาชิกมาด้วยครับเรียนนะครับนี่คือท่านท่านรองบัณฑิตโลพิษนะครับรองผู้
กรมหลวงชุมพร
ครับผมเป็นภาพของกรมหลวงชุมพรนะครับเป็นสมัยท่านดำรงเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นหมอครับหมอพร ขอบคุณท่านนายกมากครับ